สวัสดีค่ะ วันนี้เชฟตา kinteawfeawjadd นะคะ จะพาทุกท่านไปทำจับฉ่ายนะคะ วันนี้เมนูเคลียร์ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ วันนี้เราจะทำจับฉ่ายนะคะ จะต้มจับฉ่าย ส่วนผักก็จะมีหัวไชเท้านะคะ แล้วก็ผักกวางตุ้ง แล้วก็ใบขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ผักกาดขาว ส่วนเนื้อสัตว์ก็จะเป็นวันนี้มีโครงไก่นะคะ มีโครงไก่เพื่อที่จะให้น้ำซุปเราอร่อยหวานกลมกล่อมนะคะ วันนี้เลือกใช้เป็นสะโพกนะคะ ส่วนกระเทียมกับพริกไทยเราจะไปตำนะคะ แล้วก็ไปผัดกับไก่ก่อนนะคะ ถ้าใครมีผักชีรากผักชีใส่ด้วยจะอร่อยนะคะ แต่วันนี้เราไม่มีเราแค่นี้นะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใส่ ผัดให้หอม เสร็จแล้วใส่ไก่ เต้าเจี้ยวนะคะ ลงไปผัดด้วยเลยนะคะ เต้าเจี้ยวประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอย1ทัพพี ซอสฝาเขียวนะคะช้อนนะคะ ไก่มันรัดตัวนะคะ ให้ชิ้นไก่รัดตัว หรือว่าถ้าใครใช้ชิ้นหมูก็ผัดประมาณให้ชิ้นหมูรัดตัวก็พอนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะ เราก็ใส่ปรุงรสนะคะเต้าเจี้ยวเพิ่มนะคะ น้ำมันหอยใส่น้ำมันหอย ซอสปรุงรสฝาเขียวเพิ่มอีก1ช้อน นี่เราจะปรุงก่อนใส่ผักนะคะ ก็ใส่ ซีอิ๊วดำประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ใครชอบดำก็ใส่เยอะ ใครไม่ชอบดำก็ไม่ต้องใส่เยอะ เราจะเริ่มใส่ผักนะคะ เราจะใส่ หัวไชเท้าไปก่อนนะคะ ประมาณ5นาทีนะคะ เราก็จะเริ่มมาใส่ กวางตุ้งนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ ให้มันยุบลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เติมด้วยผักกาดขาวแล้วก็ขึ้นช่ายนะคะเคี่ยวแบบนี้ไปนะคะ45นาทีนะคะ โอเคนะคะ เราก็ทำการตุ๋น หรือว่าเคี่ยวนะ จนผัก ยุ่ยดีนะคะ แต่ไม่เละนะ เราเคี่ยวมาเป็นเวลา50นาทีนะคะ เคี่ยวเป็นเวลา50นาที ตัวนี้ก็คือจับฉ่ายของเราก็ได้ที่แล้วนะ แล้วค่ะ จับฉ่ายร้อนๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยววันนี้จะให้แฟนชิมนะคะ เชิญค่ะ
มันก็คงจะ
เชิญเลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
ที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครคนเข้ามา
เป็นไงคะ เป็นไงคะ
อืมอร่อยหู
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
คนที่รักฉัน ยังไม่เคยรัก